การสู้รบระหว่างรัสเซียและยูเครนต่างฝ่ายต่างก็ชี้ไปในทิศทางตรงกันข้ามนะคะรัสเซียระบุว่ายูเครนปฏิบัติการโจมตีตอบโต้ไม่สำเร็จและยังไม่สามารถยึดคืนพื้นที่บางส่วนของแคว้นโดเนสไว้ได้ยูเครนยืนยันค่ะว่ายึดพื้นที่บางส่วนของโดเนสกลับคืนมาได้แล้วและปฏิบัติการโจมตีตอบโต้กลับเกิดขึ้นไปจริงๆแล้วตั้งแต่เมื่อ2วันที่ผ่านมาค่ะ โดยจู่โจมของยูเครนเปิดฉากการรุกในพื้นที่ใกล้เมืองบักมุดทางตะวันออกของยูเครนในปฏิบัติการที่ยูเครนระบุว่าก็คือการโจมตีตอบโต้กลับเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาค่ะ กองกำลังของยูเครนอ้างว่าปลดปล่อยหมู่บ้านในพื้นที่แนวหน้าการสู้รบจากกองกำลังของรัสเซียได้ โดยได้ปักธงชาติไว้ที่2หมู่บ้านทางใต้ของเมืองเวลิกาโนโยซิลกาซึ่งเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่ยูเครนปฏิบัติการ วิดีโอนี้ได้มาจากการเปิดเผยของยูเครนนะคะ ขณะที่รัฐมนตรีช่วยกลาโหมของยูเครนอ้างว่ายึดหมู่บ้านแห่งที่3คืนมาได้ในช่วงเช้าวันเสาร์ ประธานาธิบดีเซเลนสกี้ไป
Цікаво, що
เยือนแคนาดาเมื่อ 2วันก่อน
Путін сказав про наш контрнаступ.
และยืนยันว่าการ โจมตีตอบโต้กลับได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว
Важливо, що Росія відчуває це завжди. Цікаво, що Путін сказав про наш контрнаступ. Важливо, що Росія відчуває це завжди, що їм недовго залишилось, <clears throat> на мою думку. Контрнаступальні оборонні дії відповідні відбуваються в Україні, на якій стадії я не буду говорити детально, і вважаю, що ми обов'язково все це будемо відчувати.
Группировки войск «Восток» ударами армейской авиации и артиллерии
ขณะที่ โฆษกกระทรวงกลาโหมของรัสเซียปฏิเสธว่าคำ
отражены две атаки противника силами до батальона, усиленного танками,
อ้างของยูเครน ที่ว่ายึดคืนพื้นที่บางส่วนกลับ
в направлении населенных пунктов Яблонево и Новопокровка Запорожской области.
คืนได้ไม่จริงเพราะ ว่าการโจมตีของ ยูเครนไม่สำเร็จ
Кроме того, в течение прошедших суток вооруженные силы Украины продолжали безуспешные попытки ведения наступательных действий на Южнодонецком и Запорожском направлениях, а также в районе города Артемовск Запорожской области нанесено поражение двум
ทางฝ่ายรัสเซียย้ำว่าพื้นที่ทางตอนใต้ของโดเนสและแคว้นซาปอริเซียยังอยู่ ในการยึด
противником были предприняты три безуспешные атаки, каждая силами
ครองของ รัสเซียค่ะ วันเสาร์ที่ผ่านมารัสเซีย ปล่อยคลิปนี้ออก
Яблонева и Новопокровка Запорожской области.
มาแสดงให้เห็นภาพจากโด รน
Кроме того, в районах населенных пунктов Новодонецк, Левадная Запорожской области,
ว่าเกิด การโจมตีรถถังที่ซาปอริ เซีย เพื่อยืนยัน ว่าคำอ้าง
Сторожевое и Нескучное Донецкой Народной Республики.
ของฝ่ายยูเครนไม่จริง โดยรัสเซียอ้างว่ายานพาหนะของตะวันตกที่ส่งไปให้ยูเครนก็คือรถถังเลปเพิร์ดและแบรดลีย์จากสหรัฐถูกทำลายไปแล้ว ต้องมาถอดรหัสคำพูดของสองฝ่ายค่ะ ประธานาธิบดีเซเลนสกี้ย้ำว่าปฏิบัติการโจมตีตอบโต้กลับที่ระบุว่าจะเกิดขึ้นมานานแล้วในที่สุดก็เกิดขึ้นจริงเมื่อ 2 วันที่ผ่านมา โดยปฏิบัติการโจมตีทางพื้นที่ตะวันออกและทางตอนใต้ของยูเครน เพื่อที่จะยึดพื้นที่บางส่วนที่รัสเซียยึดครองไปกลับคืนมาให้ได้นะคะตรงนี้ก็คงจะจริงแหละค่ะ เพราะว่าประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินก็ออกมายืนยันเช่นเดียวกันเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาระบุว่าการโจมตีตอบโต้ของยูเครนเกิดขึ้นจริงๆแล้ว แต่ไม่เป็นผลสำเร็จและที่จริงยูเครนเสียหายอย่างมาก ทหารล้มตายกันเป็นจำนวนมากนะคะ พื้นที่ยึดครองที่รัสเซียยึดได้และยูเครนระบุว่ายึดกลับคืนมาได้ก็คือพื้นที่ที่โดเนส ซาปอริเซีย และใกล้พื้นที่ของเมืองบักมุดนะคะ ซึ่งเป็นสมรภูมิการสู้รบมายาวนาน และยูเครนระบุว่าสามารถโจมตีพิสัยไกลเข้าไปยังพื้นที่ในรัสเซียได้ด้วย แต่รัสเซียก็ปฏิเสธมาตลอดว่าไม่เป็นความจริง แล้วรัสเซียคิดเรื่องนี้อย่างไร ก็ต้องไปดูการรายงานของสื่อรัสเซียค่ะ อย่าง RT ที่ไปอ้างอิงการรายงานของ New York Times ของสหรัฐที่ระบุว่า ชัยชนะในสายตาของยูเครนก็คงจะหมายถึงการยึดพื้นที่ที่รัสเซียยึดครองไปก่อนหน้านี้กลับคืนมาเป็นของยูเครนได้หมดนะคะ มาดูแผนที่ของแคว้นทั้ง 4 แคว้นที่รัสเซียยึดครองไปได้ก่อนหน้านี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโดเนส ซาปอริเซีย เคอร์ซอน ลูฮันส์นะคะ ซึ่งรัสเซียยึดครองไปรวมถึงพื้นที่บักมุด ที่ทางยูเครนระบุว่าจะต้องยึดคืนกลับมาให้ได้ รวมถึงแคว้นไครเมียที่รัสเซียประกาศผนวกดินแดนไปเมื่อปี 2014 สำหรับยูเครนชัยชนะก็คงจะหมายถึงตรงนี้นะคะ แต่ทางรัสเซียทูเดย์ก็ระบุว่าก็คงจะไม่ง่าย เพราะว่าตะวันตกเองก็กำลังเฝ้ามองการโจมตีตอบโต้กลับของยูเครน และก็คงจะไม่ค่อยสบายใจเช่นเดียวกัน คงจะเฝ้ามองว่าการโจมตีตอบโต้ของยูเครนจะสำเร็จหรือไม่ และก็จะเป็นตัวตัดสินละค่ะว่า ชัยชนะที่ยูเครนพยายามจะไปให้ได้จนถึงที่สุดนั้นจะอยู่ที่จุดไหนนะคะ ตรงนี้ก็คงจะต้องติดตาม เพราะว่าบทวิเคราะห์ของรัสเซียเองก็ระบุว่า คงจะต้องขึ้นอยู่กับมุมมองของ ประธานาธิบดียูเครน ซึ่งรัสเซียมองว่าไม่น่าจะเกิดขึ้นได้ง่าย เพราะว่าตะวันตกเองก็คงจะไม่ยอมส่งอาวุธไปให้ยูเครนอย่างเต็มที่ มิฉะนั้นการโจมตีตอบโต้ก็คงไม่ล่าช้ามาขนาดนี้ค่ะ อีกหนึ่งเรื่องที่ยังต้องรอการสอบสวนก็คือเขื่อนโนวาคาคอฟกาที่ถูกทำลายไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ผู้นำยูเครนระบุว่าศาลอาญาระหว่างประเทศกำลังลงพื้นที่ตรวจสอบสาเหตุที่เกิดขึ้นค่ะ โดยทางเซเลนสกี้ระบุว่าศาลอาญาระหว่างประเทศเริ่มกระบวนการสอบสวนการทำลายเขื่อนคาคอฟกาในยูเครนที่ส่งผลให้เขื่อนพังและน้ำท่วมอย่างหนัก ตัวแทนของศาลเดินทางไปเยือนแคว้นเคอร์ซอนในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาเซเลนสกี้ระบุว่าหลังจากเกิดเหตุวันถัดมาทางสำนักงานสอบสวนยูเครนได้ทำเรื่องไปยังศาลเพื่อขอให้สอบสวนการทำลายเขื่อน ทางรัสเซียและยูเครนต่างกล่าวโทษกันไปมาว่าเป็นฝ่ายโจมตีเขื่อน ทีมช่วยชีวิตได้อพยพคนออกมาประมาณ 4,000 คนแล้ว หลังจากพื้นที่ที่ถูกกระทบรวมถึงคนที่อยู่ทางฝั่งตะวันออกของแม่น้ำดานิโปรซึ่งเป็นพื้นที่ที่รัสเซียยึดครองก็ต้องพยายามเร่งอพยพออกจากพื้นที่ค่ะ